มันต้องกรอบเด้มะ
อ่ะเรียบร้อยละอุ้ย
ส้มส้มตำส้มตำข้างบ้าน
อันนี้
อืมอืม
อันนี้รส
ทาน ต้นเด็กน้อย
เอออันนี้ไม่เผ็ด
มะละกอต้นตัวเองเด้อที่ขอเลขงวดนั่น
อืม อันนี้ต้นมันด้วยมั้ย
อันอะไรนะ
ต้นต้นผู้ต้นตัวนั้นเป็นต้นผู้
กรอบ กรอบ กรอบพอหยาบเอออันนั้นต้นผูดเอาทีมละ <laughs> อุ้ยกรอบเด้อแซ่บเออได้พันแซ่บมากไม่บางต้นมันหยาบเด้อืม
อืม มื้อนี้ วันนี้เราทานกับอะไรนะ
คัสซีคัสซีเป็ด
แชทแชทซีเป็ด
เฮ้ย
แชทซีเป็ดย่าง
อืมเอามั่งเอามั่ง
เขากินเนื้อด้วยครับเด้อแต่เขากินดู เขากินแชทซีมันเออ
นี่แหละมันแซ่บ นัวอีก
มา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 ชิมเลยเฮา
อืม ปลาร้าอร่อยอยู่ ต้องบอกนะ ไอ้ร่มมันจอดรถเลย
อืม มาเด้อมาเนี่ย
เจ้ายื้อเอาเนาะ
อืม
ยื้อเอาขาวเอาได้ให้เรายื้อเอาไม่ไม่เอาไปนั่น
เอามาเลย เอามาเลยคนละตัวเลยของเรา
อย่าบอกด้วยสิแห่นเป็นตู
คนละตัวเลย ใส่ไปนี่เลยเฮา อืม
อันนั้นบ่กล้าซีมเลยพวก
ข้าวเหนียว
น้องหิวเพชรค่ะ
หน่อยหนึ่งนี่
<laughs> อันนี้ติดโคกนั่นนี่ ไม่ใส่
อืม ปลาแดกนี่สิ
อร่อยอืม
สิบุตกตะกอนบ่
ไม่
ไม่ตก
ไม่มีตกตะกอนนะครับ
ทิ้งไว้จนแบบข้ามคืนก็ไม่ตกแช่เย็นก็ไม่ตกใช่ไหม
ผู้ใดกินก็สั่งได้นะครับเด้อ
เท่าไหร่ก็ไม่ตก
อืม
ผู้ใดอยากเอาไปปรุงอาหารสั่งสั่งได้เลยนะครับ หอมปลาแดกส้มตำ อืม
โอ้ย ไม่เอาลูกไม่เอาค่ะ ยอยอ แล้วอยู่ในอาการสงบ มันตกใจยาย มานี่มานี่เอาค่ะ
เอาทำไม
ไม่เอาไม่เอายอพอละ <laughs> ตกตกใจเสียงยาย
หมูยอ
พอแล้วพอแล้ว <laughs>
หมูยอยังอีก
ตกใจเสียงยาย ไม่เคยเห็น
นอนนี่
มานี่ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะนอนนอนลูกนอน อืม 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 ไม่อันตกใจ อืม หอมแพงเลยก็
ใช่
ไม่ใช่เนาะ มันลงซอยไหน พาอันนะใกล้ๆอย่างนี้
อยู่ไหนแล้วเมื่อกี้
แจ้งสว่างฮะใคร
ลูกค้า
ยังไม่มา
อ๋อ
ไปแล้ว
ว่าบอกมาจำหน่อยมาจำอะไรจำไว้เลยจะ พันหนึ่งสองพันนี่บ่ นี่บ่
เออ ยับ กระถินริมรั้ว มันนี่มันนี่เดี๋ยวเถอะ
เขาเรียกแชตซีเป็ดนะครับ
ยังอีก ไม่เด้ <laughs> หมากับพ่อหมา
อืม ขอทาน
อยากได้ตูดอยู่ตูดมันบ่ได้บ่ เห็นสีจังสีนี่แซ่บไปเด้อ <laughs> ลัคกี้บอยครับเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนะ ไม่เอา
อืม
ลัคกี้บอย ยังอีก
มันเห็นอะไร
เอาล่มเฮาแรง
สามเล็กน้อย
แซ่บอยู่เห็นสีสีก็ได้ นั่นดิ โค้งตูด <laughs> อืม
มันแซ่บย้อนไปแดกนะ
ส้มตำอร่อย
ส้ม ส้มตำจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นขึ้นอยู่ที่ปลาแดกนะ
อืม ขึ้นอยู่ปลาร้ากับมะนาว
อืม
มะนาวที่มะนาวที่มีกลิ่นก็ไม่อร่อย
เอาหน้ามุดน้ำบ่วะ
หมดหนัง
มันดีน ปากมันฮะ อืม
มันดิมือฉีก
อืม
เปื้อนแก้ม
อืม เพื่อนการย่อยสลายนะครับเด้อเนี่ย วิธีย่อยสลาย
วิธีทำลายสละ
อืม หืมระวัง ระวังมันโดดลงเรือ
ยอยอยอไม่เอา <laughs> มานี่ไม่เอา ไม่มีไม่มีเห็นคนที่บอก โอ้ย เห็น เออพ่อไม่อยากเลยมามันเอาอยากมันเอาอยากพวก มันดิ ไม่เอาพอละหมูยอ ไอ้ มีนเคลียร์นั่นหากออก จะเพิ่นหักเห็น บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอามีน เออมีนเอาเข้าไปอยู่ข้างในหาเบิ้งหาเบิ้งเถอะหาเบิ้งเถอะยังอีก
ครับแค่นี้ครับบันเดียว
<laughs>
สตอมเนี่ย
มากับพ่อหมา